สวัสดีครับผมช่องบ่าวพลทองโกเรเอ็ดวันนี้ เรามาดูไอ้กู่โควิดนะทุกคนทุกท่านผมก็เลยอัดหน้าจอจะคลิปอธิบายให้สักหน่อยนะทุกคนท่านเพื่อ เพื่อเพื่อเป็นความรู้สักหน่อยนะกู่โควิดนะสมัยก่อนนั้นสมัยยุค สามพัน กว่าปีนะ เขาเรียกว่าชื่อเดิมเรียกกู่โพแวบนะทุกคนทุกท่านก็เลยมาเปลี่ยนเป็นกู่โควิดคือว่า กู่โควิดเนี่ยตั้งอยู่ทาง บ้านปราสาทกู่กาสิงห์นะไปทางทิศเหนือ ประมาณสามร้อยกว่ากิโลนะทุกคนทุกท่าน แล้วก็อยู่ท้ายๆบ้านของไอ้หมู่บ้านกู่กาสิงห์นะอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะทุกคนทุกท่าน ไปง่ายจับ พี เอส ไปจับ จี พี เอส ไปก็ก็จะถึงทุกคนทุกท่าน คือว่า <coughs> กู่โควิดกูกู่โควิดสมัยก่อนน่ะ เขาเขาสันนิษฐานว่านั้นสี่เหลี่ยมที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เป็นที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยทุกคนที่ผมถ่ายอ้อมๆเนี่ย คือว่าจะเป็นรางรางของน้ำมนต์นะของคนสมัยเขมรภาษาพันกว่าปีนะ ทีนี้ชาวบ้านที่เห็นแล้วชาวบ้านที่ชาวบ้านเราเนี่ยที่เห็นแล้วก็ก็คิดว่าเป็นฐานส้วมไง ก็เลยเป็นที่มาชื่อว่าไอ้กูโคเวตนะกูโคเวตอะไรนั่นนะ ก็เลยนี่แหละจึงแล้วก็เรียกกันไปเรียกมาจนกลายเป็นว่ากูโควิดทุกคนทุกท่านกูโควิดกูกูโควิดนะทุกคนทุกท่าน ก็สร้างเป็นหิน น่าจะเป็นใน การบูชาเทวาลัยของศาสนาพราหมณ์นะทุกคนทุกท่าน สมัยนั้นนะ สมัยของนิกายอะไรไวยไวยนุก ไอ้ที่ว่าปะทะกันกับ ที่ว่าปะทะกันนิกายของ ไวยนุกและนิกายไสยนิกายนะทุกคนทุกท่านสมัยนั้นนะนะสมัยเขมรนะที่นับถือกันนะ ไอ้แบบทางเทเทวาเทวดึงเทวานี่เนี่ย เทวาลัยเทวาอันของพราหมณ์นี่แหละของเขานะสมัยนั้น มันเป็นปราสาทเก่าที่ที่อยู่ที่อยู่อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่กูกาสิงห์นะทุกคนท่าน ส่วนมากทุกคนจะไปจะไปที่ว่าปราสาทกูกาสิงห์ใช่ไหมที่เป็นจุดเด่นใช่ไหมแต่มันยังยังยังมีอีกยังมีอีก กู่สองกู่นะ มีกู่โพระคังอีกกู่นึงที่ผมไปถ่ายดู แต่นี้ผมมาพูดถึงกู่โควิดที่สมัยก่อนที่ผมมา และทุกคนให้ฟังนะประวัติมันก็เป็นอย่างนี้แหละผมก็อ่านคร่าวๆนะผมก็ไม่อยากอ่านเข้าไปเจาะลึกอะไรเข้าไปในมากนะทุกคนทุกท่านเพราะว่า มันก็อย่างว่าแหละมันผมก็ไม่ใช่ของเกี่ยวเกี่ยวกับด้านทางไอ้ ไอ้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรเลยนะผมผมก็อาศัยที่ว่าจำ จำเขาพูดมาจำที่เขาบอกมาก็อ่านไปใน ในเว็บไซต์อยู่ในเว็บไซต์ของเขมรนะแต่ผมก็ขอพูดเป็นคร่าวๆเฉยๆทุกคนทุกท่านเพื่อ เพื่อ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 ให้เข้าใจเฉยๆนะเพื่อเพื่อเพื่อให้เข้าใจนิดหน่อยๆนะถ้าถ้าท่านใครอยากสนใจที่เข้าไปอ่านในเฟซเข้าไปในพิมพ์เข้าไปใน Google พิมพ์เข้าไปกูโควิดเนี่ยไปอ่านประวัติกูเลย ทุกคนทุกท่านก็จะได้ความรู้มากกว่าผมได้ในเว็บนี้ได้ได้ความรู้มากกว่าผมอีกนะหรือมีโอกาสไปก็ไปได้ทุกคนทุกท่านที่ปราสาทปราสาทกูกาสิงห์จะมีพนักงานอยู่คนหนึ่งที่อยู่ประจำนะอยู่สองโมงถึงสี่โมงนะเขาเป็นพนักงานเป็นเป็นสาวหรอกเขาอธิบายได้ดี แล้วก็เขาก็บอกก็ไม่จบหรอกแต่เขาจะไม่จบทางใหม่ประวัติศาสตร์นะแต่เขาอธิบายได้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 ดีเหมือนกันน่าฟังเหมือนกันผมฟังมาแล้วนี่เขาก็แนะนำให้ผมมาถ่ายนี่ไอ้กูโควิดนี่แหละผมก็เลยก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันอยู่ท้ายบ้านนะติดวัดป่าอยู่ วัดป่าของบ้านกูกาสิงห์อยู่ในป่าเลยนะคุณติดกับป่าไปแต่ถนนวิ่งไปได้อยู่ท้ายบ้านท้ายบ้านหมู่บ้านกูกาสิงห์ทุกคนทุกท่าน ก็ใครมีโอกาสไปก็เชิญเลยทุกคนทุกท่าน ทางไปมาสะดวก ก็น่าไปศึกษาน่าไปชมกันนะทุกคนทุกท่านว่างๆก็พาลูกพาหลานไปเที่ยวไปชมปราสาทรับรางวัดรางวา ต่างๆเก่าๆสมัยโบราณนะทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวต่อต่อไปมันก็ต่อไปต่อต่อไปข้างหน้าผมว่ามันก็แทบจะไม่เห็นแล้วล่ะคนรุ่นใหม่ก็แทบจะไม่ค่อยจะรู้จักกันแล้วทุกวันนี้ใช่ไหมต้องย้อนกลับไปคนนู้นอายุสี่สิบห้าสิบนู่นแหละ ถึงจะรู้ถึงจะถึงจะชอบชอบนะแต่บางคนก็ชอบเหมือนกันแหละยี่สิบกว่าสามสิบกว่าขึ้นมาก็ชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ของเขตของวงเขมรนะนะที่สมัยนั้นที่เอาเข้ามาอยู่ที่เข้ามาสร้างเป็นปราสาทอะไรไปนะทุกคนทุกท่านก็ เชิญทุกคนทุกท่านใครว่างก็ไปเชิญเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิเนี่ยแถวร้อยเอ็ดเนี่ย เนี่ยที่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 จะมีกู่กู่เยอะหน่อยนะอำเภอสุวรรณภูมิเกษตรวิสัยเนี่ยกู่จะเยอะ ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวเออได้ผ่านไปก็แวะไปชมไปเที่ยวกันทุกคนทุกท่านก็คงจะมีอะไรขอจบคลิปเท่านี้นะทุกคนทุกท่านขอกราบสวัสดีครับผม